ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม Atompakon ครับ วันนี้มาพูดในธีมเทศกาลแห่งความสุข อืม ต้นคริสต์มาสนี่ไปซื้อมาเองเลยนะ ใกล้สิ้นปีแบบนี้แน่นอนว่าต้องเป็นเทศกาลตรุษจีน เย้พอง ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ต้นคริสต์มาสแบบนี้แน่นอนว่า เราต้องพูดถึงเรื่องคริสต์มาสถูกไหมประเด็นที่จะพูดในวันนี้ก็คือ คือตาลุงอ้วนๆเสื้อแดง ที่ไปแจกของขวัญนำความสุขให้กับเด็กๆทั่วโลก เย้ซานตาคลอสทำไมซานต้าถึงได้สามารถที่จะเดินทางไปรอบโลก แล้วก็แจกของขวัญให้กับเด็กๆ มาหลายนะทศวรรษก็ยังแจกอยู่ซานต้าเหรอซานต้าเหรอใครๆก็รู้ซานต้ามีจริงใช่ไหม whatever นี่เคยสงสัยกันไหมว่าซานตาคลอสจะขนของขวัญยังไงไปให้เด็กๆทั่วโลก วันนี้มีทฤษฎีสามทฤษฎีที่เราคิดว่าน่าจะเป็นคำตอบ Santa Claus is coming to town นอกจากที่เราจะรู้กันแล้วว่าซานตาคลอสจะนั่งลากใช่ไหม แล้วก็มีฝูงกวางเรนเดียร์มีจมูกแดงๆตัวหนึ่ง คนอะของขวัญใส่ไปในกระเป๋า แล้วก็บินไปรอบโลก เออ นี่นั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ยังต้องเป็นชั่วโมงเลย แล้วแล้วในคืนเดียวนี้นางจะนางจะทำยังไงฮะ หรือว่าจริงๆแล้วซานตาคลอสเป็นนักวิทยาศาสตร์เว้ย เป็นนักท่องเวลา time traveler จริงๆแล้วเนี่ยซานตาคลอสเนี่ยทำทำงานทั้งปีเลยนะเว้ย แล้วก็จะแบบว่า อ่าโผล่เอาของขวัญไปส่ง ทีละบ้าน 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 อย่างนิดอย่างละหน่อย ผ่านการท่องเวลาข้ามเวลาวาร์ปผ่านถนนแบบแบบฟุบแล้วก็ไปโผล่ อาจจะหลังละ วิหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบเมื่อเรามีประตูมิติเหมือนโดเรมอนอย่างเงี้ยเราก็สามารถแบบเปิดแงบไปได้ทุกครั้งทุกตรงทุกตอน หรือว่าซานตาคลอสเป็นโดเรมอนวะ ถ้าสามารถท่องเวลาได้ก็แปลว่าซานตาคลอสต้องมาจากอนาคตที่ที่แบบที่แบบมีเทคโนโลยีล้ำสมัยล้ำสมัยที่จะช่วยให้แบบว่าขนของ แพ็คใหญ่ๆอาจจะเป็นแบบ ย่อโมเลกุล ย่อโมเลกุลของขวัญให้เหลือแค่นี้ แล้วก็แบบว่าขนไปทั่วโลกได้อาจจะมี iPad หกร้อย แล้วก็มีรายชื่อเด็กทุกคนอยู่ในนั้น ใครไปรู้ หรือว่าซานต้ามันจะมีคนเดียว จริงๆแล้วเนี่ย วันคริสต์มาสเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ขององค์กรองค์กรหนึ่งเว้ย มันจะมีองค์กรหนึ่งที่เป็น ชื่อว่า Santa X เหมือน FedEx อะ ที่จะเป็นแบบ บริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดมหึมาทั่วโลกรับผิดชอบโปรเจกต์โปรเจกต์นี้เว้ยแล้วก็แบบว่ามีซานตาคลอส เป็นพนักงาน พันๆล้านๆคนเราจะไม่พูดถึงเรื่องอ่าการทำของขวัญนู่นนี่นั่นก็คือเป็นเป็นอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะนำมาจากจีนอะไรก็ว่าไปแต่แบบ การขนส่งเนี่ยก็จะโยนมาที่แผนกซานต้า X และซานตาคลอสเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบหน่วยหน่วยสวาทไว้แล้วแบบที่ที่เก่งมากๆที่ train ที่ train มาแล้วย่องเข้าไปในบ้านแต่ละคนแต่ละคนด้วยโดยทักษะฝีมือที่มีอืมที่ train มาแล้วอะ แล้วก็มีเทคโนโลยีล้ำๆแบบ จี พี เอส แบบเก๋ๆมีแบบมีกำไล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 แล้วก็มีแบบ มีจอขึ้นมาอย่างงี้วูบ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 เหมือนเรื่อง Spy Kids เก่ามาก Spy Kids ซึ่งแบบเป็นองค์องค์กรลับที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เว้ยอาจจะอยู่อยู่อยู่ใต้ผืนโลก ใต้ ผืนน้ำแข็ง ของขั้วโลก North Pole มีสาขาเต็มทั่วโลกไปหมดในไทยไม่ค่อยมีเพราะว่ามันแบบ เป็นยังเป็นประเทศที่ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่แล้วก็เลยยังไม่ยังไม่มีซานตาคลอสที่แบบ เออ เราก็เลยไม่ได้ของขวัญไงเนี่ยตั้ง ตั้งต้นคริสต์มาสแต่ยังไม่มีซานตาคลอสมา ไปรษณีย์ไทยน่าจะเอาอย่างซานตาคลอสบ้างเลยเว้ยเรื่องการขนส่งของเนี่ย สักนิดนึง แต่ที่น่าจะเป็นไปได้สุดนะนะก็คือซานตาคลอสเนี่ยไม่ได้มาจากโลกเรา มาจากโลกอื่น เป็นเอเลี่ยนฮะเป็นเอเลี่ยนซานต้าที่มีเทคโนโลยีเทคโนโลยีล้ำๆเก๋ๆใหม่ๆ ปังๆเคลื่อนที่บินรอบโลกไปด้วยความเร็วแสงก็ขี่ยานของนางแบบแล้วก็แบบ รอบโลกเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องง่ายมากกว่าที่จะแบบจะบินแวะไปแต่ละประเทศแต่ละ บ้าน ด้วยความเร็วแสงเหมือน The Flash หรือซานตาคลอสเป็น The Flash The Flash ก็ใส่สีแดงนะ แล้วพอบินรอบโลกไว้แล้วก็แบบเรา ก็เปิดเปิดไฟวิบวับ รอบ รอบยานอวกาศให้ดูวิบวับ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  หลอกทำไมหลอกตาชาวโลกให้ดูเหมือนว่าเฮ้ย นั่นมันเกวียนของแต่งของซานต้านี่ ฉายภาพเป็นรูปแบบรูปกวางดุบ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 อย่างเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อสร้างภาพให้มันดู friendly ดู happy ดูสดใสเว้ยแต่จริงๆแล้วนี่ก็คือแบบ ไอ้ของขวัญเนี่ย มันแฝงไปด้วย ยีนปลูกฝังไวรัสเข้าไปในตัว ให้เด็กทั่วโลกแบบว่าได้รับเชื้อ something ที่ที่จะแบบว่า คราวหลังจะสามารถ take over โลกได้เว้ยแล้วพอวันหนึ่งไว้ยานยานแม่ก็จะลงมาจอดแล้วก็แบบก็จะมีซานตาคลอสตัวใหญ่ๆเขียวๆเดินออกมาดุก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 แล้วก็เรียกเรียกเด็กที่ได้รับของขวัญเออแล้วเด็กก็จะเดินมาเอออะไรเงี้ยก็เป็นท่าของซานตาคลอส เพราะฉะนั้น พึงระวัง ซานตาคลอสที่มาจากนอกโลกไว้ หรือว่าวันหนึ่งอารยธรรมของของชาวโลกจะล่มสลายเพราะว่าซานตาคลอส วันหนึ่งเราจะถูกยึดครองด้วยชาว ชาวดาวซานต้าอารยธรรมของโลกเราเราจะไม่เหลือต่อไป ระวังซานตาคลอสนะหรือว่าพ่อแม่เรารู้ว่าก็เลยไม่มี ก็เลยไม่มีของขวัญในวันคริสต์มาส ผู้ใหญ่ก็จะรู้ว่าแบบ เนี่ยนะ ซานต้าจะมายึดครองโลกนะ ก็เลยไม่จัดวันคริสต์มาสให้ให้ให้ในทุกบ้าน บางบ้านก็มีเพราะบางบ้านไม่รู้แต่คนที่รู้แล้วนางก็ไม่จัด เพื่ออะไรปกป้องลูกเขาทำเพื่อลูกนะ อืม ทีเนี้ย ไปสำเพ็งทำไม จัดเอง แล้วนี่ใครอย่าเถียงนะว่าเรื่องซานต้าไม่มีจริง อันนี้เราเชื่อเว้ยเราเชื่อส่วนตัวไว้ทีลูกเทพยังมีจริงได้เลยแล้วทำไม ขอให้ซานตาคลอสจงสถิตอยู่กับท่าน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ Happy Halloween เอ้ย Happy Christmas Merry Christmas Happy Holiday นะครับวันนี้ ไปแล้ว เจอกันใหม่ บ๊ายบาย หนาวมากอีดอกใส่เสื้อแขนยาวเปิดแอร์ยี่สิบสอง ทำยังกับอยู่ต่างประเทศ winter หา